ครับผมไม่ไม่ไม่แรงครับไม่แรงครับ
เกรงใจหน่อย
ฮะไปนะ
อ่าไปพี่ตู่ค่ะขออนุญาตถามเลยค่ะเรื่อง
ครับผม
อ่า
เรื่อง mini heart
ทำไมแคป
ในทวิ
แคปชั่นนั้น
อะไร
ตจะ
ถึงมา
ครับเอาจริงๆเอ่อ ถ้าใครติดตามผมนะครับก็จะเห็นว่าชื่อผมถูกโยง
บ่อย
บ่อยมากก็ก็เพราะผมชื่อ
ตู่
ตู่นะครับแล้วก็เอ่อผมก็เป็นการเรียกว่าแซวชื่อตัวเองดีกว่ารอบนี้ครับผมครับ
จริงๆมีแบบบ่อยบ่อยขนาดไหนที่แบบพอเรื่องตู่ตู่ปุ๊บจะต้องมาหาพี่ตู่ตลอดเลย
ทุกครั้งอะครับทุกครั้งครับ
เออ
อืมอืม
เรียกว่าชิน
ครับผม
มีเดียมชินหรือ
แล้วเหรอพี่ตู่ชินไหม
หึ
ชิน
ชินไหมก็ไม่ชินนะครับไม่ชินครับคือการที่คนจะจำว่าตู่
อืม
- ภพธรอาจจะน้อยกว่าทุกตู่เลยที่ผ่านมาทั้งตู่นันทิดาทั้งตู่นพพลอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ เออ กับที่เราโพสต์แคปชั่นวันนั้นมันคือยังไงอะครับพี่ตู่
พี่ตู่
รู้สึกยังไงตอนนั้นแบบเอ้ยต้องเล่นมุกนี้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะอาจจะแบบ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ที่จะมาแซวมากกว่าผมว่าครับ
อ่า
มีเพื่อนเพื่อน inbox มาแซวเยอะไหมฮะ
มี มีบ้างครับมีบ้างครับมีคน
อืม
retweet เยอะด้วยแล้วก็จริงๆมันมีแบบ มีโพสต์ที่ที่ผมไปเห็นแล้วแบบคนมามาทะเลาะกันเรื่องนี้
อืมอืม
อืม
ทำให้ให้รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าในช่วงนี้แทนที่จะมาทะเลาะกันจริงๆเราไม่น่าจะไปจุดตรงนี้ให้เขามาทะเลาะกันน่าจะให้เขาแบบไปให้กำลังใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ส่วนหนึ่งมันเกิดจากความอึดอัดบางอย่างของเราด้วยป่ะครับพี่ตู่
มากกว่า ไม่หรอกครับไม่ครับ
อืมวันนั้นที่โพสต์คืออันนี้เป็นโพสต์ที่แบบตั้งใจแบบลงแบบแซวขำๆหรือว่าเราซีเรียสนะพี่วันนั้น
ขำๆหรือว่า
อย่างที่บอกครับแซวน่าจะเป็นแซวชื่อตัวเองมากกว่าครับครับผม
คือตั้งใจเป็นมุก
ครับผม
ค่ะแต่ว่ามันอาจจะโยงเหตุบ้านการเมืองนิดหน่อยป่ะครับ
เออ
ก็มันก็เอ่อมันก็มีเหตุอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับครับ
ก็หลังจากนี้จะจะ ต้องระวังมากขึ้นไหมคะอะไร
โอ้ก็ปกติก็จะไม่ค่อยโพสอะไรอยู่แล้วครับ
อืม
จริงๆได้รับผลกระทบอะไรจากโพสต์นี้บ้างไหมครับพี่ตู่
อืม ได้ได้รับผลนะครับตรงนี้ครับได้พี่ๆมาสัมภาษณ์กันเยอะขนาดนี้ครับครับผม
กระทบอะไรไหมคะหลังที่พี่ตู่โพสต์ไป
จริงๆมันมีมีคนเอาไปรีทวีตเยอะเหมือนกันนะครับผมผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะครับ
อ่าใช่ในทวิตเยอะมาก
ในแง่ไหนพี่ตู่ได้ไปเช็ค
อืม
มีทุกแง่เลยครับ
อืมอืม
ครับผม
คนเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
มีคนที่ ที่ขำก็มีมีคนที่ที่ไม่ชอบก็มีมีคนที่ชอบก็มีครับมี
มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมฮะ
มีบ้างครับ
เป็นไงบ้างกับคอมเมนต์ที่ความรู้สึกเรา
อืมก็ ไม่ไม่ค่อยจริงๆแล้วพอพอเขียนไปแล้วก็รู้สึกว่าเอออย่างที่บอกครับรู้สึกไม่ค่อยดีว่าแบบ มันกลายเป็นเราเปิดพื้นที่ให้คนเขามาทะเลาะกันนะครับทั้งที่เราควรจะสามัคคีกัน
อ่า
เหมือนกลายเป็นงานเข้าเหมือนกันทวิตนี้
อืม อืม
อาจจะไม่ใช่เข้ากับผมอย่างเดียวแต่มันทำให้ให้หลายๆคนต้องมาทะเลาะกันมันก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ
พี่ตู่ขาอยากจะบอกอะไรถึงคนที่อาจจะตีความตีตีความความหมายของเราผิดไปจากจากที่เราตั้งใจไว้
ตีความไปอีกเรื่องหนึ่งว่าเหมือนพี่ตู่
เอาเป็นว่า จริง ๆ แล้วผมผมบอกอะไรคนก็ตีความในแบบที่ตัวเองเข้าใจอยู่ดี ก็ก็เอาเป็นว่าถ้ามันทำให้ใครลำบากใจก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
แต่อย่ามาทะเลาะกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม อ่าจริง ๆ แล้วท่านี้ก็เป็นท่า
<laughs> ท่า
เป็นเป็นท่าที่ผมเขินอยู่แล้วนะฮะแต่ก็มีคนขอให้ทำเรื่อยๆครับ
mini heart
แต่ว่าเอ่อในช่วงนี้เปลี่ยนเป็นท่าแบบเป็นไหว้แล้วกันไหว้
อ่าเออ
ไหว้แทน
ช่วงนี้ก็พักไปก่อนเนาะ
ครับผมครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ก็ซีเรียสหน้าเวทีก็ เบรกเบรกไปก่อนเหรอครับพี่
มีเบรกท่า mini heart ใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้แจกอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วครับครับผม
อ๋อ
ครับผม
แต่ถ้าใคร
ก็ตามกาลเทศะใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอเค
แต่ถ้าไปเจอแฟนๆแต่ถ้า
ผมไม่ได้พูดนะครับ
ถ้ามีแฟนๆขอ
ไปเจอแฟนๆแล้วแบบว่าแฟนๆขอให้ทำก็
เออทำได้ไหม
น่าจะแกล้งผมมากกว่าครับ
เออ
ครับ
ไม่โกรธใช่ไหมพี่ตู่แซว
ไม่โกรธไม่โกรธครับ ไม่โกรธครับ มีครับมีตลอดเวลาพี่ๆนักข่าวมาถึงปุ๊บก็ขอแล้วเหมือนกันครับผม
เออ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ